ลูกค้าหลังนี้จัดเต็มไว้กว่า แปด ชุดเลยทีเดียว ทุกโซนทุกห้องมีงาน บิ้วอิน หมดเลย หลากหลายไอเดียการใช้งานตามโจทย์ที่ลูกค้า brief ให้เรา สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านพบกันอีกครั้งครับกับผมบุ๊ค Triple K by Ps Decor ฮะ แล้ววันนี้ครับเป็นอีกหนึ่ง อี พี อีกหนึ่งหลังที่เราจะมาแชร์ไอเดียงานเฟอร์นิเจอร์ บิ้วอิน ให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะฮะแบบจุๆเลยกับคลิปนี้ แต่ก่อนจะไปรับชมรีวิวฝากเช่นเคย Subscribe สักนิดจะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆ งาน บิ้วอิน งานต่อเติมครัวกันสาดรวมถึงของบริษัท Ps Decor ที่เป็นงานผ้าม่านมุ้งลวดวอลเปเปอร์ฟิล์มกรองแสงโอ้เยอะแยะมากมายของบริการเรานะฮะโอเคครับเริ่มกันเลยหลังนี้ผมอยู่ที่โครงการ V Compound วิภาวดีรังสิตนะฮะเป็นบ้านแฝดนะครับสไตล์ Modern ลูกค้าหลังนี้จัดเต็มไว้กว่า แปด ชุดเลยทีเดียว ทุกโซนทุกห้องมีงาน บิ้วอิน หมดเลย หลากหลายไอเดียการใช้งานฟังก์ชันแตกต่างกันไปตามโจทย์ที่ลูกค้า brief ให้เรา เปิดคลิปกันโซนนี้เป็นโซนเหมือนกึ่งห้องซักล้างนะครับปกติถ้าใครเคยดูหลายๆ อี พี เรา บิ้วอิน เราจะเปิดกันที่โซนรับแขกเห็นฉากเป็นชุดทีวีแต่วันนี้เปลี่ยนบ้างฮะเดินจากประตูนี้มาเป็นโรงรถและโซนนี้ครับเป็นโซนที่ลูกค้าบอกว่าเน้นเข้าออกเป็นหลักไม่ใช่ประตูตรงฝั่งรับแขกเพราะฉะนั้นเราเลยขอเดินรีวิวตามรูทการใช้ชีวิตใช้งานจริงๆของลูกค้าเลยแล้วกันเริ่มเลยชุดนี้ชุดแรกจัดเต็มมากเป็นตู้อเนกประสงค์จากหน้าบ้านตรงนี้ไปถึงหลังบ้านเนี่ยนะฮะยาวรวมๆประมาณหกเมตรเลยทีเดียวแบ่งฟังก์ชันการใช้งานไว้หลากหลายมากเปิดประตูจากโรงรถเข้ามาหรือแม้แต่จะออกจากบ้านขับรถออกไปทำงานไปทำธุระชุดนี้ครับเด่นๆอยู่ตรงนี้เลยนั่นก็คือโซนที่นั่งใส่รองเท้าตรงนี้ดีไซน์ไว้เป็นที่นั่งพร้อมเบาะเบาะตรงนี้นะครับลูกค้าเลือกที่จะหุ้มผ้าแต่เรายังไม่แกะพลาสติกออกนะเดี๋ยวให้ลูกค้ามาแกะเองเบาะจะมีเลือกระหว่างบุผ้าบุหนังนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นผ้าสีครีมครีมไว้นะครับแล้วก็ด้านล่างมีช่องใส่ไฟมีลิ้นชักเอาไว้เก็บของเล็กๆน้อยๆเป็น soft close ทั้งหมดช่องตรงนี้เป็นช่องที่เอาไว้ถอดรองเท้าที่ใช้บ่อยๆได้นะครับตรงนี้พวกรองเท้าแตะรองเท้าที่ใช้งานประจำมีใส่ไฟ แอล อี ดี ไว้ด้วยส่วนที่นั่งตรงนี้ก็เผื่อเราต้องนั่งผูกเชือกรองเท้านั่งใส่รองเท้าที่มันยากๆก็นั่งได้นะฮะมีช่องไว้เก็บของจิปาถะและตู้รองเท้าอยู่นี่ฮะนี่แบ่งฟังก์ชันการใช้งานเป็นตู้รองเท้าไว้นะครับตรงนี้ไม่มีชั้นเพราะลูกค้าอาจจะใส่เป็นพวกไม้ม็อบไม้ดูดฝุ่นตรงนี้เอาไว้ใส่กล่องรองเท้าใส่รองเท้าได้ นะครับด้านบนก็ยังแบ่งเป็นในส่วนของตู้อเนกประสงค์นะครับใช้งานได้ไฟตรงนี้ใส่ไว้ให้หมดเลยใต้ตู้มีทั้งดาวไลท์มีทั้งเป็น แอล อี ดี นะครับเปิดปิดแบบ soft close ทั้งหมดเลยนะครับข้างบนเราจะเซาะร่องมือจับอยู่ตรงนี้ให้เปิดง่ายๆนะครับแต่ส่วนบานตรงนี้เราจะเซาะร่องแบบ cozy แบบมูจิหน่อยเก๋ๆนะฮะเป็นโค้งๆเว้าๆเปิดอย่างนี้สบายๆอ่านะฮะถัดเข้าไปยังไม่หมดครับที่ต้องใช้คำว่าอเนกประสงค์เพราะเขามีการใช้งานที่หลากหลายกว่าเกือบหกเมตรของตู้ใบนี้ part แรกผ่านไปแล้วตู้รองเท้า part ที่สองครับตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์พร้อม top เป็นหินแกรนิตสีดำและมีซิงค์น้ำตรงนี้ครับจะเป็นโซน area ของงานแบบซักล้างนะครับมีซิงค์เอาไว้ล้างของจิปาถะได้นะครับแล้วมีราวแขวนนี่เอาไว้แขวนผ้าลูกค้าบางทีอาจจะมีการเก็บผ้าเข้ามายังไม่ได้รีดยังไม่อะไรบางทีแขวน standby ไว้ได้มีช่องวางของใส่ไฟ แอล อี ดี นะครับมีช่องตรงนี้ลูกค้าน่าจะเตรียมไว้วางของอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ลิ้นชักนี่เป็น soft close ทั้งหมดแบ่งเล็กแบ่งใหญ่ลึกตื้นไม่เท่ากันแจ้งได้หรือจะให้เฉลี่ยเท่าๆกันก็ได้อันนี้เป็นโจทย์ที่ลูกค้าวางแบบไว้ให้เราทำนะครับอันนี้ลูกค้าได้คิดการใช้งานส่วนตัวมาด้วยแล้วนะฮะเราก็มาผลิตตามโจทย์ตามใจคุณลูกค้าได้นะครับตรงนี้ก็เป็นใต้ท้องซิงค์นะครับใต้ท้องซิงค์ก็ยังเก็บของได้ ถัดเข้ามาตรงนี้เป็นช่องนะครับเดินระบบน้ำไว้เรียบร้อยเอาไว้วางเครื่องซักเครื่องอบแบบซ้อนกันได้เดี๋ยวลูกค้าอาจจะนำเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้ามาวางหลังจากที่เข้าอยู่อีกทีหนึ่งนะฮะตรงนี้แล้วก็ด้านบนเก็บของได้สบายๆข้างบนสังเกตเห็นว่าจะเป็นตู้เก็บของหมดเลยตลอดแนวนะครับไปจนถึงตรงตู้รองเท้าที่เรารีวิวกันตั้งแต่ตอนเปิดคลิปนะฮะด้านบนเนี่ยจะเป็น part ของการเก็บของยาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ตู้อเนกประสงค์ตรงนี้ถ้าให้กรุ๊ปการใช้งานหลักๆสองแบบก็คือตู้รองเท้าที่นั่งใส่รองเท้าและโซนเกี่ยวกับงานซักล้างแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มขยับเข้าตัวบ้านเห็นไหมมี step ตรงนี้มันจะเป็น step เข้าตัวบ้านแล้วเราเดินเข้ามาตรงนี้เลยครับจากทางนี้นะครับชุดแรกที่จะต้องเจอก่อนเลยชุดครัวลูกค้าไม่ได้ต่อเติมครัวไทยครัวหนักไว้ด้านหลังลูกค้าใช้ห้องครัวที่โครงการมี layout ไว้ให้แล้วเนี่ยใช้เป็นครัวหนักไปเลยนะครับเพราะตรงนี้มันมีประตูกระจกกั้นสามารถกั้นกลิ่นกั้นอะไรเข้าตัวบ้านโซนรับแขกได้การใช้งานนะครับลูกค้าก็วางโจทย์ดีไซน์ไว้ให้เราผลิตตามโจทย์ลูกค้าเช่นกันโดยเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับเป็นตัว U เลยทีเดียวตรงนี้เป็น sink ตรงนี้เป็นเตาไฟฟ้าเป็นเตาแบบ induction มี hood นะครับช่องเก็บของอเนกประสงค์ย้ายปลั๊กออกมาให้เรียบร้อยมีสวิตช์ไฟซ่อนไว้เราทำไฟ แอล อี ดี ใต้ตู้แขวนไว้เปิดปิดง่ายๆสวิตช์อยู่ตรงนี้ด้านบนเก็บของอเนกประสงค์ได้นะครับตัว top เป็นหินแกรนิตนะครับสีสันสวยงาม cozy มากๆมีการนำลามิเนตลายไม้ white oak อ่อนๆมาเล่นตัดกับสีแบบฟ้าพาสเทลสวยงามเป็นไอเดียได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบสีโทนแบบดูสบายตาดูละมุนแบบนี้นะฮะฟังก์ชันด้านในตรงนี้จัดสรรไว้ให้ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น บานเปิดปิดใต้ซิงค์มีซิงค์มีท้องซิงค์เก็บของล้วงลึกเข้าไปได้ใต้เตาไฟฟ้าเก็บของได้อีกนะครับมีลิ้นชักนี่เก็บของได้อีกเป็น soft close ทั้งหมดมีลิ้นชักสี่ตัวนะครับตรงนี้เป็นช่องที่ลูกค้าเตรียมไว้วางไมโครเวฟนะครับก็มีลิ้นชักแบบลึกเก็บของได้อีกนี่นะครับพอเป็นตัว U แล้วเนี่ยใช้งานได้หลากหลายมากๆรวมไปถึงด้านบนมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆสำหรับตู้แขวนพอมายืนตรงนี้แล้วเมื่อกี้แอบเห็นลูกค้าแจ้งโจทย์ไว้ว่าอยากให้เซาะร่องหน้าบานแบบโล่งไม่มีอะไรกั้นเลยนะเนี่ยจริงๆลมผ่านได้เพราะตรงนี้เป็นตู้บานคู่ที่ปิดเบรกเกอร์เป็นตู้ไฟบ้านแล้วกันนะครับตรงนี้ลูกค้าอยากให้ปิดเลยไม่อยากให้มันดูอับอยากให้มันเซาะร่องแล้วมีการระบายอากาศได้ flow flow หน่อยนะครับเพราะตรงนี้เป็นเกี่ยวกับไฟฟ้าและช่องตรงนี้ใส่ตู้เย็นนั่นเอง <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นตู้เย็นอยู่ตรงนี้นะครับแจ้งไซส์ตู้เย็นได้ถ้าใครอยากทำแบบนี้เราก็จะวางบล็อกให้ตรงกับไซส์ตู้เย็นลูกค้าเผื่อนิดหน่อยสิบเซนสิบห้าเซนโดยประมาณชุดครัวน่ารักมากนะครับแล้วก็ทำครัวหนักได้สบายๆจริงๆเตาแก๊สสามหัวซิงค์ขนาดแปดสิบเซนใหญ่พอสมควรทำครัวหนักสบายๆนะครับเป็นไงฮะสองชุดใหญ่จัดเต็มไปแล้วยังไม่ถึงโถงรับแขกดีครับเลี้ยวห้องนี้ก่อนเป็นห้องนอนชั้นหนึ่งแต่ลูกค้าไม่นอนลูกค้าขอเป็นห้องทำงานลูกค้าอยู่กันสองท่านนะครับแบ่งบล็อกทำงานไว้นั่งแยกกันแต่ธีมเดียวกัน connect กันหมดเลยมีการวาง top เป็นลามิเนตแบบ loft loft สีเทาเข้มๆออกดำจริงๆ texture ลามิเนตตัวนี้สวยครับจะมีความขรุขระไม่ได้เรียบมากอารมณ์เหมือนมีการใช้หินมาเล่นเป็น loft loft หน่อยแล้วก็เดินปลั๊กไว้ให้จุดละสองตัวนะครับเสียบปลั๊กโน้ตบุ๊กทำงานได้หมดเลยนะครับลิ้นชักมีคนละตัวเท่ากันอยู่คู่กันตรงนี้เพราะฉะนั้นนั่งซ้ายนั่งขวาตามใจชอบทำงานได้ฟังก์ชันเหมือนกันหมดโต๊ะทำงานเรียบหรูแต่ดูใช้งานได้ครบครันลึกมากๆประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนสอดขาได้จุดที่เป็นโถงรับแขกละตรงนี้ลูกค้าไม่เน้นทึบไม่เน้นฟังก์ชันเยอะเพราะอยากให้ห้องนี้ดูโปร่งโล่งสบายเป็นโซนรับแขกทางไหนก่อนดีทางนี้ก่อนละกันเดินหลุดมาจากครัวตรงนี้ถ้าเป็นมุมนี้จะเป็นมุมที่เป็นโซนทานข้าวโต๊ะทานข้าวจะวาง area นี้ตรงนี้มันจะมีช่องเล็กๆอยู่ช่องหนึ่งลูกค้าเลยอยากให้เราบิ้วเพื่อปิดให้มันดูเสมอกับตัวผนังบ้านมันเป็น step อยู่นะครับตรงนี้เลยดีไซน์ออกมาเป็นเหมือน pantry เล็กๆเอาไว้วางเครื่องชงกาแฟของจิปาถะแล้วก็เก็บของได้มีลิ้นชักเปิดปิดใช้งานได้จริงนะ เป็น soft close ทั้งหมดนะครับด้านบนมีชั้นวางของจะโชว์ก็ได้จะวางของใช้ก็ได้มีไฟ แอล อี ดี เปิดปิดอยู่ตรงนี้นี่ปลั๊กสวิตช์มีให้ใช้งานหมดเลยนะครับ ด้านบนทำเป็นชั้นปรับได้นี่ถอดออกมาได้บวกลบห้าเซนปรับได้นะครับบานเปิดปิดเป็น soft close ทั้งหมดจิ๋วแต่แจ๋วดูเล็กๆแต่เก็บของได้เยอะนะเนี่ยเห็นอย่างนี้นะครับชุดถัดมาครับตรงนี้เป็นโซนรับแขกและโซฟาอยู่ตรงนี้แน่นอนเป็นชุดทีวีนะครับชุดทีวีลูกค้าไม่เน้นทำทึบเพราะว่าโจทย์คือผนังทีวีกับผนังบ้านตรงนี้ space มันไม่ใหญ่มากไม่ถึงสามเมตรดีเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เราทำแน่นเกินไปเดี๋ยววางโซฟาอีกมันอาจจะดูอึดอัดโจทย์ลูกค้าเลยขอแค่เป็นเคาน์เตอร์วางทีวีแบบเรียบง่ายและมีเคาน์เตอร์ยกสูงขึ้นมาเอาไว้เก็บของได้อีกคือต้องบอกว่าจุดนี้โซนนี้ลูกค้าเน้นใช้งานจริงๆมีบานเปิดปิดมีลิ้นชักเก็บของได้ทั้งหมดนะครับเนี่ย top ตรงนี้เป็นแกรนิตหมดเลยงาน top ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเล่นตัวแกรนิตสีดำตั้งแต่ตรงโซนซักล้างและตู้อเนกประสงค์มาครัวมาตรง pantry เล็กๆตรงนี้มาถึง top ชุดทีวีลูกค้าขอเป็นแกรนิตดำหมดเลยเน้นความทนทานระยะยาวและข้อดีคือแกรนิตเนี่ยเวลาเช็ดมันจะเงาดูใหม่ตลอดนะครับด้านล่างเป็นลิ้นชักใหญ่หน่อยนี่ลึกมากเกือบถึงศอกนะครับ นี่ปิดแบบ soft close นุ่มนวลนะครับชุดนี้ถือว่ากว้างมากนะถ้านับความกว้างเนี่ยชุดนี้เนี่ยประมาณเท่าไหร่เนี่ยสามเมตรห้าสิบได้โดยประมาณนะครับแต่ว่าลูกค้าไม่ได้กุผนังไม่ได้ทำด้านบนให้ดูแน่นเท่านั้นเองเน้นการใช้งานด้านล่างด้านบนมีสามห้องนอนหลักๆเน้นทุกห้องแต่จะเน้นเป็นตู้เสื้อผ้าห้องละหนึ่งใบเดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้วยจะได้เห็นไอเดียของชุดตู้เสื้อผ้าของแต่ละห้องพร้อมแล้วขึ้นชั้นสองกันดีกว่าครับไป โอเคครับขึ้นมาด้านบนชั้นสองเรียบร้อยด้านบนนี้มีสามห้องห้องละหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวก่อนจะพาไปห้องนอนใหญ่มาห้องนอนเล็กสองห้องนี้ก่อนหลักๆคือตู้เสื้อผ้านะครับห้องนี้เลยนะฮะเป็นห้องนอนเล็กฝั่งหน้าบ้านตู้เสื้อผ้าเป็นบานเปิดปิดแบ่งล่างแบ่งบนเก็บของใส่มือจับเป็นเซาะร่องนะครับเราทำเซาะร่องแล้วเก็บสีให้มีความแตกต่างเป็นแบบคล้ายๆตู้อเนกประสงค์ชุดแรกนะฮะเหมือนตู้ตู้รองเท้านั่นเองไฟมีในตู้นี่ครับเราทำสวิตช์ไว้พ่วงกับบานเปิดปิดเวลาเปิดไฟก็เปิดเวลาปิดไฟก็ปิดไม่ต้องกลัวลืมปิดไฟลืมปิดสวิตช์นะฮะเพราะตัวนี้นี่เราวางสวิตช์ไว้ตรงนี้ เห็นนะพอเวลาบานไปกระทบมันก็จะปิดไฟเป็น แอล อี ดี นี่แบบนี้เลยนะครับฟังก์ชันด้านในเลือกสรรได้ครับลูกค้าอยากจะแขวนสั้นแขวนยาวลิ้นชักเยอะน้อยบอกได้นะครับอย่างฝั่งนี้ลูกค้าไม่มีลิ้นชักก็จะเน้นในส่วนของการแขวนบนล่างแขวนสั้นอ่าอย่างนี้เองไฟยังคงมีเหมือนเดิมบานเปิดปิดเป็น soft close ทั้งหมดถ้าลูกค้าไม่ได้ชอบแบบนี้จะเลือกมือจับมาใส่ก็ได้นะครับแจ้งได้ลามิเนตเป็นลายไม้อ่อนๆเป็น white oak นะครับด้านบนก็เซาะร่องมือจับ ล้อๆกันไปเก็บสีนะฮะแต้มสีให้มีความเนียนคล้ายคลึงกันนะครับถัดมาตรงนี้ไม่ใช่โต๊ะเครื่องแป้งครับเพราะถ้าโต๊ะเครื่องแป้งจะต้องมีกระจกตรงนี้ลูกค้ามี plan ว่าจะทำเป็นโต๊ะทำงานเผื่อไว้ก่อนนะครับก็คือนั่งตรงนี้แต่ถ้าจะใช้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ซื้อกระจกมาตั้งไม่ต้องติดกระจกเงาไปที่ผนังก็ได้อเนกประสงค์แต่วัตถุประสงค์ที่ลูกค้าตั้งโจทย์ไว้คืออยากให้เป็นโต๊ะทำงานไว้ก่อนนะครับแล้วก็มีไฟดาวไลท์นี่เปิดปิดตรงนี้นะฮะด้านบนเก็บของได้นะครับลิ้นชักเป็น soft close ทั้งหมดเลยนะครับเดิมทีผนังนี้มีปลั๊กอยู่พอเวลาเราทำตู้บิ้วปิดปุ๊บเราก็จะย้ายปลั๊กออกมาให้ใช้นี่ฮะปลั๊กอยู่นี่จริงๆลูกค้าบางคนก็ขอไว้ตรงนี้ก็มีแล้วแต่แจ้งได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าพร้อมโต๊ะทำงานห้องนอนเล็กหน้าและยังมีห้องนอนเล็กหลังต้องบอกว่า บิ้วอินเป็นเหมือนฝาแฝดกันเลยฟังก์ชันเหมือนกันแต่แค่ mirror ฝั่งกันอันนี้โต๊ะทำงานอยู่ขวาแต่ห้องนั้นเนี่ยโต๊ะทำงานจะอยู่ซ้ายเพราะว่าผนังมันชนกันก็ mirror ฝั่งกันแค่นั้นสีลามิเนตมีการปรับเป็นโทนเข้มขึ้นในอีกห้องหนึ่งนั่นเองไหนๆละเดี๋ยวพาวนไปดูสักแป๊บสีสันลามิเนตเข้มขึ้นการเล่นมือจับทุกอย่างองค์ประกอบยังเหมือนเดิมเห็นไหมฮะตำแหน่งวางปลั๊กไฟทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยแค่ mirror ฝั่งกันแค่นั้นเองนะครับฟังก์ชันภายในก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันหมดเลยอยู่ใกล้กันแค่นี้พามาเดินสักหน่อยละกันนะฮะเพราะฉะนั้นสองห้องนี้ก็จะมีอย่างละชุดอย่างละตู้เป็นห้องนอนเล็กหน้ากับห้องนอนเล็กหลังอันนี้ครับเป็นห้อง Master Bedroom ก็มีอีกหนึ่งตู้อันนี้ลูกค้าอยู่เองอยู่อาศัยเองใช้งานเป็นหลักกับตู้ใบนี้ครับคือ layout ของบ้านเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางเดินเข้าห้องน้ำแล้วก็จะมีเวิ้งเนี่ยแหละเอาไว้สำหรับวางตู้เสื้อผ้าโดยลูกค้าเลือกที่จะทำเป็น built-in ไว้ดีไซน์ของตรงนี้นะครับใช้ตู้เสื้อผ้าเป็นบานเปิดปิดความลึกตู้หกสิบเซนเหลือทางเดิน แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนสบายๆแต่ลูกค้าขอตรงนี้สักยี่สิบเซนเป็นชั้นวางของนี่มีไฟด้วยนะนี่เก๋ๆแล้วด้านบนเปิดปิดเก็บของได้อีกนี่เห็นไหมฮะหรือลูกค้าท่านใดถ้าคิดว่าไม่มีอะไรจะวางไม่ได้คิดจะวางของอยู่แล้วทำตู้มาเต็มก็อาจจะเก็บเสื้อผ้าได้อีกสักสิบตัวสิบห้าตัวเป็นไปได้ประมาณนี้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นไล่มาครับสีลามิเนตตัวนี้จะคล้ายๆกับห้องนอนเล็กด้านหน้ามีการเซาะร่องมือจับกิมมิคเดียวกันด้านบนเปิดปิดเก็บของเหมือนกันใส่ไฟไว้เหมือนกันนะครับไฟ แอล อี ดี แบบนี้นี่บานกระทบมันก็จะปิดปุ๊บนี่เห็นไหมปิดแต่จริงๆมันเป็น soft close นะฮะ soft close ทุกอันคอนเซปต์เหมือนกันหมดเข้ามุมด้วย top ลิ้นชักแบบโต๊ะเครื่องแป้งนะครับนี่อันนี้ไม่ใช่โต๊ะทำงานแล้วลูกค้าบอกเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแต่แค่ไม่ขอทำกระจกเงาเพราะว่าอยากได้แสงเดี๋ยวลูกค้าจะจัดเป็นกระจกมาวางแต่งหน้าเองนี่นะฮะตรงนี้ช่วงเข้ามุมก็จะมีช่องวางของมีไฟ แอล อี ดี ด้วยลิ้นชักเก็บของ Soft close ทั้งหมดเลยนะฮะเพียงพอต่อการใช้งานด้านบนเนี่ยลูกค้าจะเน้นตู้เสื้อผ้าเป็นหลักนะครับแปดชุดกับบ้านหลังนี้ครับ วีคอมพาววิภาวดีรังสิตนะครับขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ติดตามไล่ชมกันมาตั้งแต่ต้นคลิปฝากไว้ด้วยกด subscribe ไว้เพราะเราไม่ได้มีไอเดียแค่ built-in เรายังมีผ้าม่านมุ้งลวดวอลเปเปอร์งานต่อเติมครัวต่อเติมกันสาดก็มีลงไว้หลาย อี พี เช่นกันย้ำกันอีกสักนิดกรุงเทพปริมณฑลนะครับทั้ง Triple K และ พี เอส Decor นะบริการวัดหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมีทีมงานทีมเซลล์เข้าไปช่วยวัดช่วยแนะนำช่วยออกไอเดียถ้าเป็นในกลุ่มของผ้าม่านก็มีแคตตาล็อกผ้าไปให้เลือกกันถึงที่บ้านเลยไม่ต้องเดินทางมาที่โชว์รูมเราไป service กัน on-site ถึงหน้าบ้านตกลงราคาก็นัดวันเข้าติดตั้งง่ายๆแค่นี้เลยนะคะอ๋อแล้วเรายังมีช่องทางคลิปสั้นด้วยนะนอกจาก YouTube ที่ฝากกดติดตามไว้แล้วเรายังมีช่อง TikTok เรายังมีช่อง Shorts ของ YouTube ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับช่องทางการติดต่อก็อยู่ด้านล่างนี้ทั้งหมดแล้วสะดวกช่องทางไหนทักแชทหรือโทรมาได้ทั้งหมดเลยนะฮะขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามอีกครั้งแล้วเดี๋ยวพบกัน อี พี หน้าผมจะเอาไอเดียดีๆสินค้าหลากหลายที่เรามีให้บริการมาให้รับชมรีวิวกันอีกเช่นเคยวันนี้ไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ